สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่า ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ควานดุ๊กในช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ หลังฝนตกนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ควานดุ๊กจะพาไปหาน้อง Chang thong นะครับ ตอนนี้อยู่บ้านหลังข้างใน น้องช้างอยู่บ้านหลังข้างนอกนะครับ เดี๋ยว ไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกกลับกล้องก่อนนะครับ กลับกล้องเรียบร้อยนะครับ วันนี้ว่าจะชวนลูกน้องไปด้วยนะครับ <laughs> เจ้าตูบนะครับ นอนสบายเลยนะครับ จะพาออกไปหา Chang thong ด้วย ไม่รู้จะไปหรือเปล่า ตุ๊บ ตุ๊บ มานี่เร็วมา เร็ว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  มานี่มามามา มามามาก็ไปหา Chang thong มาแล้วนะครับ นี่ เจ้าตูบนะครับ เดี๋ยวจะพาออกไปหา Chang thong นะครับ เดี๋ยวขอ ขับรถไปแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ บรรยากาศบ้านเรา บ้านนอกเรานะครับ บรรยากาศหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะครับ สดชื่นมากเลยนะครับ อ่า บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แฉะหมดเลยนะครับ ถนนรั้วพังด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยว น่าจะต้องมาซ่อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยว กำลังจะขับรถนะครับ ออกไปหาน้อง Chang thong นะครับ
ไปกันเลยครับ อ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดนะครับฝั่งนี้เป็นทางเข้าบ้าน Chang thong นะครับ อ่าขอไปนะครับภาพอาจจะสั่นบ้างหรือว่าอาจจะมีลมนะครับ ปกติคนก็จะเดินบ้างขับรถมาบ้างนะครับแต่วันนี้ฝนปล่อยๆนะครับเดี๋ยวเปียกนะครับก็กำลังจะไปเลยครับเดี๋ยวผมก็จะได้เตรียมตัวเหมือนกันครับเดี๋ยวพามาดูกันแม่ฝนตกบ่ อ่านี่แหละ อ่า บรรยากาศหลังฝนตกนะครับวันนี้ มาดูกันนะครับ
ธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นตะขบนะครับ เอาไว้ให้ Chang thong กินนะครับ Chang thong ก็จะกินวันไหนที่มีต้นตะขบหล่นนะครับ เดี๋ยวมาดู Chang thong ฝั่งนี้นะครับ ว่าไปเป็นยังไงวันนี้ฝนตก อ่า ฝนตกนะครับ วันนี้ก็ อากาศเย็นๆนะครับ ยืนกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย อ่าพ่อก็ต้องติดปลอกขาไว้ด้วยนะครับ พอดีพ่อจะไปที่ เหมือนเดิมนะครับ ไป ตัด วัชพืชนะครับ ผมก็จะได้เตรียมตัวไปเหมือนกันนะครับ ก็เลยได้ ติดปลอกขาไว้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะให้อยู่กับตาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ที่หลับที่นอนไม่แฉะนะครับวันนี้ วันนี้ฝนไม่สาดนะครับ นอนอย่างสบายใจเลยนะครับ ผมชอบท่ากินเขามากเลย สังเกตดูครับ ยืนหลับตากินเลยนะครับเหมือน เหมือนจะอร่อยนะครับวันนี้ หรือว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าช้างอยู่เชือกเดียวก็จะมีแล้วระแวงหรือว่าระวังตัวบ้างนะครับอาจจะนอนไม่เต็มที่ ครับ อ๋อ วันนี้รู้สึกว่า บรรยากาศเหมือนคนง่วงนอนนะครับอากาศเย็นนะครับ ถ้าเป็นคนเราก็ เหมือนวันนี้เป็นหน้านอนมาก แต่ไม่นอนเหมือนเดิมครับยังไงก็ไม่นอนเพราะว่าตอนกลางวันช้างไม่นอน หลายปีแล้วนะครับที่ช้างไม่นอนกลางวันน่าจะ โตแล้วนะครับนอนเฉพาะกลางคืนนะครับ เดี๋ยวว่าจะมาซาวเสียงซะหน่อยแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ จากท่าทางแล้วซึมๆนะครับเหมือนจะง่วง พี่ช้างครับ พี่ช้างครับ ช้างครับ ช้างครับ เออ ต้องเรียกบ่อยนะครับต้องเรียกบ่อย แต่เราก็ไม่ได้ ว่าไปบังคับให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็พยายามฝึกให้ติดเป็นนิสัยนะครับฝึกให้ติดเป็นนิสัยตอนเรียกชื่อเขาให้เขา เหมือนคนเราแหละครับเหมือนตอบโต้กันได้คุยกันได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังกินอยู่ กินอยู่อย่างสบายนะครับ Chang thong ดูจากตาก็รู้นะครับ หญ้า พยายามไม่ให้ขาดนะครับไม่อยากไม่อยากให้เขาขาดแคลนนะครับ แต่พรทุกก็ยังงงๆเหมือนกันนะครับคุณ แต่ตอนเด็กๆนะครับเขา กินเยอะไม่เยอะเขาก็พุงป่องนะครับ พุงป่องเร็วอ้วนนะครับ แต่โตมาก็รู้สึกว่าพยายามให้กินเยอะก็ไม่อ้วนเหมือนเดิม ก็จะหุ่นอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ มาดูมุมนี้กันนะครับว่าจะ สว่างไหมนะครับ อ๋อมุมนี้มืดกว่าเดิมนะครับ ในวันที่ฝนตกของบ้าน Chang thong นะครับ พ่อก็ได้จัดเตรียมนะครับ หญ้ามาไว้เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นหญ้าที่เราตัดมาหญ้ายังไม่โตนะครับหญ้าหญ้าเล็กๆแต่ว่าเราจำเป็นต้องตัด ครับถ้าไม่ตัดช้างก็ไม่มีอะไรกินนะครับ เป็นหญ้าที่หญ้าเนเปียนะครับ ปกติหญ้าเนเปียจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ลำต้นใหญ่ต้นยาวนะครับ นี่เป็นหญ้าที่เขาอายุยังไม่เยอะยังไม่โตเท่าไหร่ ก็ต้องตัดมาไว้ให้ช้างนะครับเอาไว้ให้ตา ให้ช้างกินเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีปล่อยเขาอยู่ กับตาถ้าเกิดไม่มีอะไรกินเดี๋ยวเขาจะเล่นนะครับเขาจะเล่น ถ้ามีให้เขากินเรื่อยๆเขาก็ไม่มีไม่ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้วันดูก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ไปหรือเปล่ารู้สึกว่าฝนจะปล่อยมาอีกแล้วนะครับ นี่ก็จะมาอัปเดตนะครับมาดูว่า Chang thong เขา วันนี้นะครับ ที่หลับที่นอน Chang thong แฉะหรือเปล่า Chang thong ขุดหลุมอีกหรือเปล่า ครับวันนี้ไม่ขุดหลุมนะครับ ดูจากเรียบร้อยนะครับก็ เอาดินใส่เรื่อยๆนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ควานดุ๊กก็จะมาประมาณนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพลายฉางทอง Elephant Family ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Chang thong และครอบครัวนะครับและขวัญดุกในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ พี่ช้างครับ ช้างครับ ขอบคุณครับหน่อยเร็ว ขอบคุณครับก็เร็วลูก เรียบร้อยนะครับ กำลังอร่อยนะครับ ช่วงนี้หูไม่ได้ยินนะครับอ่าขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับไม่เป็นไรครับ